วันนี้เราจะไปที่โรงเรียนเด็กกำพร้านะครับทุกคนเพื่อเอาของที่เขาขาดแคลนไปให้ แล้วเราจะเอาขนมเทสโตไปแจกน้องๆครับทุกคน ดูทุกคน พี่เอาขนมแล้วก็น้องมาหยิบกันเองนะ มา ทุกคนครับหลังจากที่เราได้เครื่องกดน้ำเราก็ต้องมีเครื่องกรองน้ำนะครับทุกคนผมอยากทำเหมือนพี่พิมพ์ริพายมากเลยนะเป็นแรงบันดาลใจผมมากเดี๋ยวผมจะเริ่มไลฟ์สดเหมือนพี่พิมพ์ริพายแล้วกันใครที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้อยากจะให้ผมบริจาคเยอะๆอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหาซื้อแล้วก็พรุ่งนี้เราเจอกันครับไป เรามาอยู่ที่โรงเรียนสันติวิทย์แล้วนะฮะเราเอาเครื่องกรองน้ำมาแล้วก็เครื่องกดน้ำเราให้ครูใหญ่ไปแล้วเมื่อวานเพราะว่าเราไม่มีรถขนเขาก็เลยมาขนให้อยู่ในโรงเรียนแล้ว บางโสดคลิปวันก่อนจำได้ไหมทุกคนที่เราคุยนี่คือผอ.นะฮะตอนเนี้ยที่โรงเรียนเขาขาดแคลนอะไรบ้าง
อย่างอื่นนี่ไม่น่าจะ
ไม่น่าจะมี
จำเป็นแต่นอกจากใช้ไอ้ส่วนที่มันเป็นเครื่องใช้ส่วนตัวของเด็กเพราะเด็กมานี่ไม่ได้พาอะไรมาเลย
โอเคฮะ
มาแต่ตัวอย่างเดียวที่เหลือทางโรงเรียนจัดการหมด
อยากจะได้พวกหมอนพวกสบู่แชมพูนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ใช่ใช่ของซักฟอกอะไรแบบนี้
ใครอยากจะบริจาคให้กับน้องๆนะครับทุกคนหรือผมจะให้ที่อยู่ใครอยากจะส่งสบู่ไม่อยากบริจาคเป็นเงินก็ได้แล้วปีหน้าเนี่ยมีเด็กจะเข้าอีกกี่คนนะฮะ
ในส่วนของปวชนี่ที่สมัครมาแล้วนี่ประมาณ200แล้วก็จะมีส่วนประถมนี่น่าจะสัก 50-60 คนเฉพาะเด็กกำพร้านะครับ
เฉพาะเด็กกำพร้า 50 คน
เฉพาะเด็กกำพร้า
ทุกคนคือที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีพวกปวชเด็กน้องปวชพวกมัธยมปลายต่างๆนะทุกคนแล้วก็แต่ว่าส่วนตรงกลางอ่ะคือเด็กกำพร้าเดี๋ยวเราไปดูน้องเด็กกำพร้าดู คุณครูบอกว่าให้ยืนตรงได้เลย <laughs> สลามได้ไหมสลามได้ไหม โอ้ เดี๋ยว อยู่ปไหนอยู่ปไหนแล้วครับป.1 น้องๆครับเดี๋ยววันนี้พี่เอาขนมมาแจกอยากกินขนมใครอยากกินขนมยกมือหน่อย
กินไหมครับ ยกมือ
เอ้ยตั้งตึกนะฮะ อย่างดี
นี่ ประมาณอย่างนี้
นี่เป็นเครื่องกรองน้ำที่เราไปหามาเมื่อวานนะครับเป็นเครื่องกรองน้ำกดน้ำเย็นทุกคนครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาขนมเทสโตไปแจกน้องๆกันครับทุกคน วันนี้นะครับผมเอารสสาหร่ายญี่ปุ่นและสาหร่ายแซลมอนย่างเทริยากิครับทุกคน อันนี้คือผมชอบมากนะครับทุกคนดินขอลองได้ไหมดา ขอกินหน่อย
ได้ กินดู หอมเนาะ
ได้กลิ่นนี่เลยอ่ะกลิ่นสาหร่ายอ่ะมา
หอม
อร่อยขอเทสโตสาหร่ายแซลมอนย่างเทริยากิ ได้กลิ่นแซลมอนเลยอ่ะนะเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ อร่อยมาก กลิ่นหอมมากสาหร่ายก็ให้มาเยอะมากทุกคนทั่วเต็มแผ่นแล้วทุกคนดู และที่สำคัญมีฮาลาลด้วยทุกคนนี่ของดาก็มีฮาลาลนี่คือมุสลิมทานได้สบายๆนะครับทุกคนนี่คืออร่อยมาก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแจกน้องครับทุกคนไปพาทีมงานถือหน่อยทีมงานช่วยถือหน่อยทีมงาน มาทุกคน แจกขนมกันน้องๆทุกคนมา
วันที่ฟ้ามืดมน ฝนกระหน่ำแล้วจากไป คืนที่หมุนเวียนผ่าน
เดี๋ยวเรามาเริ่มแจกกันนะฮะทุกคนมา น้องครับ ชอบกินเทสโตกันไหม ชอบไหม
ใจไม่ห่าง
นี เอาส่งต่อให้เพื่อนส่งต่อให้เพื่อน
ภาพในวันวาน
ส่งต่อให้เพื่อน
ยังคงประทับใจ
เอาเลย
เรา
ใครชอบเทสโตยกมือสูง
อยู่ข้างกันตลอ
โอ้ ดู
ดแม้ระยะทางจะอีกไกลแค่ไหน
แฟนคลับเทสโตเยอะมากนะครับทุกคนที่นี่ โอเค
จะทุ
เอาใครได้ห่อเล็กเอาสองอันเอาสองอันมา
กข์ ก็มีเรา จะมอง
มา เอาสองห่อสองห่อหยิบอีก
ก็มีเรา
เอ้ยใครยังไม่ได้
ในวันที่สุดจะแสนทุกข์ทนที่ผิดหวังไม่เหลือสักคนอยากให้รู้ว่าเราทุกคนยังมีเรา ถ้าล้ม แล้วก็ลุก ถ้าหากว่าหัวใจยังเต้นอยู่จงยิ้มแล้วลุกขึ้นสู้แค่ลา ไม่ใช่แพ้ อย่าอ่อนแอขอเพียงให้เรายืนสมหวังเพื่อที่จะมีหนทางแต่ใจอย่าท้อ จะปวดก็ทนเข้า
นี่ อร่อยไหม ได้กินสาหร่ายไหม นี่มีฮาลาลด้วยนะรู้เปล่านี่เห็นไหม ใครชอบเทสโตยกมือหน่อยยกมือหน่อย โอ้ทุกคนกินให้อร่อยนะ เคยดูคลิปบังเหรอ ดูแล้ว นี่อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยตอนที่บางมาเมื่อก่อนนั้นนั่นแหละดูอันนั้นแหละ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับทุกคนขอบคุณอาจารย์มากนะครับนี่อาจารย์หลายท่านมากทุกคนดู นี่อาจารย์ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะครับวันนี้สำหรับวันนี้สนุกมากนะครับทุกคนขอบคุณเทสโตมากที่สปอนเซอร์นะครับทุกคนผมดีใจมากที่แบบแบรนด์ใหญ่ๆเขาสนับสนุนให้ผมทำคลิปแบบนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขน้องๆจะมีความสุขสำหรับวันนี้โชคดีครับทุกคนไปกันครับ
ถ้าล้ม แล้วก็ลุก ถ้าหากว่าหัวใจยังเต้นอยู่จงยิ้มแล้วลุกขึ้นสู้